ฉาวได้อีก โค้ชทีมชาติอเมริกาเตะเมีย เกรก เบอร์ฮัลเตอร์ เฮดโค้ชทีมชาติอเมริกายอมรับว่าเขาเตะภรรยาในสมัยวัยรุ่น แม่ของจิโอวานนี่ เรน่า แข้งสังกัดเสือเหลืองวัย 20 ปี ก็ออกโรงเปิดเผยถึงพฤติกรรมยอดแย่ของโค้ชรายนี้เช่นกัน ซึ่งกุนซือวัย 49 ปีรายนี้กำลังถูกสอบสวนโดย US Soccer และเผยผ่านแถลงการณ์ว่า ผมไม่มีข้อแก้ตัวใดๆสำหรับการกระทำของผมในคืนนั้น การแถลงการณ์ครั้งนี้ยืนยันว่าเป็นความจริงจากโรซาลินภรรยาของเขา โดยทั้งคู่ได้เล่ารายละเอียดเพิ่มเติมในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 1991 โดยมีใจความว่าเราออกเดทกันเป็นเวลา 4 เดือน และเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างเรา สิ่งต่างๆ ก็จะตามมาและกำหนดความสัมพันธ์ของเราในอนาคต ในคืนหนึ่งขณะที่ออกไปดื่มที่บาร์แถวบ้าน ผมกับโรซาลินโต้เถียงกันอย่างดุเด็ดเผ็ดร้อน จนเหตุการณ์มันบานปลายไปมาก จนถึงขั้นที่ผมเตะเธอเข้าไปที่ขา แต่เธอไม่ได้โต้ตอบอะไรกลับมาหรอกนะ เกรกเบอร์ฮัลเตอร์เผยว่าการกระทำครั้งนั้นทำให้ทั้งคู่ต้องแยกทางกัน และกลับมาคืนดีกันใหม่ใน 7 เดือนต่อมา พวกเขาอยู่ด้วยกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และฉลองวันครบรอบวันแต่งงาน 25 ปีในช่วงสุดสัปดาห์เมื่อปีใหม่ที่ผ่านมานี้เอง จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ US Soccer หรือสหพันธ์ฟุตบอลอเมริกาสอบเข้ม หลังจากทราบข้อกล่าวหาของกุนซือทีมชาติรายนี้ และเขาก็ได้ว่าจ้างอัลสตันและเบิร์ด LLP ทันที เพื่อดำเนินการสืบสวนในคดีนี้ เพื่อสืบหาพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ที่อาจเกิดขึ้นกับทีมงานหรือบุคคลในองค์กรของสหพันธ์ฟุตบอลอเมริกา โดยทางสหพันธ์ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเราตระหนักและคำนึงถึงความสำคัญกับพฤติกรรมดังกล่าวอย่างจริงจัง และได้ขยายการสืบสวนของเราให้ครอบคลุมถึงข้อกล่าวหาเหล่านั้นทั้งหมด โดยทางสหพันธ์ขอขอบคุณเกรกและโรซาลินที่ออกมาพูดอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับเหตุการณ์ส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ เพื่อให้สอดคล้องกับความมุ่งมั่นของเราในเรื่องความโปร่งใส โดยทางเราจะแถลงผลการสืบสวนสู่สาธารณะเมื่อดำเนินการเสร็จสิ้น และให้ความสำคัญเกี่ยวกับข้อกล่าวหาดังกล่าวอย่างจริงจัง US Soccer ประณามความรุนแรงทุกรูปแบบและทุกประเภท